เอาละค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ให้แก่ผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟูจากทุกระบบค่ะ เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดจังหวัดนราธิวาส นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้แก่ผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟูจากทุกระบบค่ะ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้แก่ผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟูจากทุกระบบ เป็นการจัดกิจกรรมภายใต้โครงการ เสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชน ซึ่งศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนราธิวาสได้กำหนดดำเนินการในระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 มีนาคม 2566 ณ ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดจังหวัดนราธิวาส เป็นการฝึกอบรมวิชาชีพสร้างงานสร้างรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่กลุ่มเสี่ยงนะคะ และผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดจากทุกระบบให้ดีขึ้น มีอาชีพหาเลี้ยงตนเองและครอบครัว สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขค่ะ ทั้งนี้นะคะ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนราธิวาสสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์อาชีพนะคะ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืนค่ะ